สวัสดีครับ จากร้าน Lanna denim เชียงใหม่ครับ วันนี้มีงานแบรนด์ FUTHARK DENIM เข้ามาเติมสต็อกนะครับ ป้ายหนังแท้ครับ หนังวัวนะเป็นงานฟอกฝาดครับ ปั๊มจม ปั๊มด้วยความร้อนนะครับ หูเข็มขัดด้านหลังครับ ตัวนี้จะเป็นงานโชว์ริมแดงอยู่ข้างหนึ่งครับ ด้านหลังเป็นงานหูคู่นะครับ งานเย็บทางแบรนด์เดินด้าย 3 เส้นครับ ย้ำกระเป๋าเพิ่มความแน่นหนาครับ เอกลักษณ์โลโก้ทางแบรนด์นะครับ ตัวนี้เป็นงานปักด้ายสีแดงครับ แท็กป้ายแบรนด์อยู่ด้านล่างครับ ผ้าตัวนี้เป็นงานสี Deep Blue ครับ 16 ออนซ์ทรงกระบอกเล็กและกระบอกตรงนะครับ เป็นงานริมแดงครับ เย็บลูกโซ่ครับสวยๆเลยนะครับ งานเย็บลูกโซ่ครับ ด้านหน้าครับ ขอบเอวทางแบรนด์จะใช้เป็นงานปักด้ายสีแดงนะครับ FUTHARK ครับ กระดุมครับเป็นงานทองเหลืองครับนะครับ ปั๊มแบรนด์ครับรีเวทก็เหมือนกันครับ เป็นงานทองเหลืองปั๊มแบรนด์ครับ กระเป๋าเล็กเป็นงานโชว์ริมนะครับ ถ้าสนใจสามารถกดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะครับ มีของเข้ามาเติมแล้ว สินค้าพร้อมส่งนะครับ ขอบคุณครับ ที่ติดตามนะครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ